ชาวราศีพฤษภได้ไพ่แบ่งปัน
อืม
แบ่งปันช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะถ้าเป็นในส่วนของเรื่องงานเดือนนี้ก็เป็นการขยายงานแบ่งปันงานสอนงานเทรนงาน
โอ้ครับผม
การร่วมด้วยช่วยกันการทำงานซึ่งต้องมุ่งเขาเรียกว่าต้องมีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานที่ต้องเน้นในเรื่องของข้อบทกฎหมายความถูกต้องความยุติธรรม
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นการทำงานในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภก็เน้นการทำงานเป็นทีมค่อยเป็นค่อยไปทุกอย่างยึดกฎระเบียบทำงานอยู่ในความถูกต้องนะ
อืม
ทำงานไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีอันไหนที่อรุ่มอร่วยนะคะอันไหนที่พอที่จะแบ่งปันช่วยเหลือกันได้เดือนนี้ชาวราศีพฤษภนะคะก็จะมีการเขาเรียกว่าทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขในทีมในกลุ่มนั่นเองถ้าดวงในเรื่องของการเงินนะคะราศีพฤษภก็จะอาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือเงินที่มีบางส่วนบางอย่างอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณอาจจะได้แบ่งปันช่วยเหลือคนที่คุณรักหรือมีคนเดือดร้อนเข้ามาขอความช่วยเหลือ
อืม อืม
หรือถ้าตัวของคุณเองนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไปสู่สถาบันการเงินด้วยก็เป็นได้
โอ้ ครับผม
ถ้าเดือนนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องเครดิตเนี่ยชาวราศีพฤษภก็คุณมีเครดิตดี
อืม
นะคะเดือนนี้อาจจะต้อง ได้เงินเดือนมาอาจจะแบ่งให้พ่อแม่แบ่งให้ลูกเป็นการดูแลบริหารจัดการทางด้านการเงินให้ถูกต้องรัดกุม
อืม
นะ ถ้าเป็นดวงในเรื่องของความรักคือการได้รับการ ช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือคนรักเองหรือคนรักช่วยเหลือคุณเขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นเองเพราะฉะนั้นดวงในเรื่องของความรักเดือนนี้ก็อาจจะเจอคนสายเปย์คนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งปันทำให้คุณรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่ลำบากนะ
อืม โอ้ ครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่อาจจะต้องลำบากก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือมีคนลำบากมาขอความช่วยเหลือคุณก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเป็นกุศลนั่นเอง
อืม